สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่วงวิชาการงานเหมือนเดิมนะครับผมนะในส่วนของวันนี้นะครับจะไม่มีการเรียนออนไลน์ตอนค่ำเหมือนเดิมนะครับเราจะเรียน วันสลับสลับกันนะครับสัปดาห์เว้นสัปดาห์นะครับก็สัปดาห์นี้งดการเรียนออนไลน์ช่วงภาคค่ำก่อนนะครับแล้วเราค่อยเริ่มใหม่สัปดาห์หน้านะครับก็วันนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องของวัสดุที่ใช้ในการงานประดิษฐ์นะครับมาดูถือว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเรื่องนี้ต้องรู้เลยนะครับนักเรียนก็คือมันจะมีการเรื่องของงานช่างประดิษฐ์ต่างๆวัสดุออนไลน์นะครับโดยผมจะใช้ point อย่างเงี้ยไปแบบเนี้ยในการสอนนะครับเศษวัสดุเหล่านี้เนี่ยสามารถนำไปใช้ประดิษฐ์อะไรได้บ้างนะครับอันนี้เนี่ยนักเรียนคิดไว้นะครับเหมือนเดิมเหมือนเป็นคำถามเหมือนเดิมถ้าตอบท้ายชั่วโมงนะครับ วัสดุพวกนี้ สามารถเอาไปใช้อะไรได้บ้างนะครับนักเรียนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวเราลองคิดกันดูพวกกระดาษลังหรือว่าจะเป็นพวก ขวดน้ำขวดสไปซ์ขวดน้ำโค้กขวดน้ำดื่มคริสตัลอะไรแบบนี้นะครับ มันสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวท้ายคาบเดี๋ยวให้นักเรียนลองคิดแล้วก็ลองตอบคำถามดูนะครับโดยหลักๆนะครับประเภทของวัสดุในการใช้ทำงานประดิษฐ์นะครับจะถูกแบ่งออกเป็นหลักๆก็คือหกประเภทนะครับหกประเภทก็คือวัสดุที่เป็นกระดาษกระดาษทุกอย่างครับกระดาษลังกระดาษหนังสือพิมพ์กระดาษฟอยล์หรือว่ากระดาษอะไรก็ตามที่มันมีคำว่ากระดาษนะครับที่มันมีคำว่ากระดาษอันนี้คือการใช้กระดาษทุกอย่างนะครับต่อไปเรามาดูวัสดุประเภทผ้าผ้าก็นักเรียนก็รู้อยู่แล้วว่าผ้านะครับต่อไปประเภทโลหะประเภทโลหะก็ประกอบด้วยพวกขวดอ่าพวกกระป๋องอ่าอะไรเป็นต้นนะพวกอะไรที่มันเป็นแบบของแบบมันเป็นเหล็กๆอ่ะเออนั่นแหละมันเป็นเหล็กๆอ่ะอันนั้นแหละจะเป็นพวกจำแนกพวกโลหะนะครับต่อไปมาดูเนี่ยวัสดุที่ทำจากพลาสติกพวกขวดพวกหลอดอะไรเป็นต้นไปแก้วน้ำอะไรเป็นต้นไปครับพลาสติกแข็งพลาสติกอ่อนพลาสติกนุ่มอ่ะมันมีหลายพลาสติกเนาะส่วนต่อไปก็คือวัสดุประเภทที่ได้จากสัตว์นะครับก็เปลือกหอยนะครับอย่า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 คิดอย่าคิดอย่าคิดจะไปนะครับนักเรียนอย่าคิดจะไปขโมยนะครับมันผิดนะครับจะมันไปทำ มันไปทำลายธรรมชาตินะครับนักเรียนอย่าคิดจะไปขโมยเปลือกหอยอยู่นะนักเรียนนะอย่านะอย่านะครับปล่อยเป็นวัสดุธรรมชาติก็ดีแล้ววัสดุประเภทที่ได้จากพืชดอกไม้กิ่งไม้ใบไม้พวกกลีบดอกไม้พวกเศษหินอะไรแบบพวกปูนทรายดินอะไรแบบนี้ อันนี้เป็นต้นนะครับนักเรียนเนี่ยคือวัตถุดิบนะครับวัสดุวัตถุดิบอะไรจะทำจะทำกับข้าวเหรอนะครับวัสดุนะครับของที่นักเรียนควรรู้นะครับมันมีหกอย่างคือกระดาษผ้าโลหะพลาสติกสัตว์และก็จากพืชนะครับประมาณนี้นะกันเนาะกิจกรรมนี้นะครับเดี๋ยวให้นักเรียนนะครับลองคิดๆดูนะครับลองคิดๆแล้วก็ลองโยงเล่นๆนะครับอันนี้คิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรนะครับอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นอะไร นะครับน่าจะเป็นอะไรเอ่ยเป็นอะไรเอ่ยเป็นอะไรเอ่ยครูเดานะว่าน่าจะเป็นผ้าเอ เป็นผ้าจริงด้วย อันนี้นี่ คิดว่าเป็นอะไรครับ คิดว่าเป็นอะไร มันดูทรงคล้ายๆกับอะไรเนาะน่าจะคล้ายๆกับ เหมือนกระป๋องอะเออเหมือนกระป๋องเลยใช่ปะเอ้ยใช่ว่ากระป๋องว่ะกระป๋องนักเรียนกระป๋องจ้า อันที่สามนี่เป็นอะไรเนาะอันที่สามอันที่สามอันที่สามนี่คิดว่าน่าจะเป็นกระดาษหรือเปล่ากระดาษ เออกระดาษว่าเหลือวันเดียวก็พืชอ่ามันเป็นใบไม้ไงเนี่ยเอาใบไม้มาตัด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  แล้วก็เอาหญ้าเนี่ยมาใส่เนี่ยแค่นี้เองไม่มีอะไร การเลือกวัสดุมาใช้ในการประดิษฐ์นะครับหนึ่งเลยคือต้องเลือกวัสดุให้เหมาะสมกับสิ่งที่เราอยากจะทำและก็พยายามใช้ของให้คุ้มค่า ไม่ใช่ใช้ของเกินในงานที่เราจะทำอย่างเช่นเราอยากจะทำกระปุกออมสิน แต่เราไปหาอะไรพวกนี้ไปหาพวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไปหาพวกอุปกรณ์ที่มันไม่จำเป็นอ่ะเอออย่างเช่นอุปกรณ์ที่ไม่จำเป็น บอกยากอ่ะบอกยากอ่ะแบบไปหากระป๋องมาอีกกระป๋องอ่ะแบบเราจะทำแค่กระปุกออมสินกระป๋องเดียว แต่เราไปหาวัสดุแบบที่แบบอย่างเช่นตัวล็อกอ่าตัวล็อกไอ้กระปุกออมสิน หรือว่าจะเป็นพวกโอ้ password หรือว่าพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยอะไรที่มันเกินความจำเป็นของอุปกรณ์ที่มันจะใช้อ่ะเอ่อไม่ต้องหามานะครับ อย่างเช่นอยากจะประดิษฐ์ประดิษฐ์อะไรอ่ะประดิษฐ์อย่างเช่นอยากจะประดิษฐ์กังหันลม อยากจะประดิษฐ์กังหันลม แต่ว่าไม่เอากังหันมา ไม่เอาตัวกังหันมา ไม่เอาตัวมอเตอร์มาอ่ามันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ไม่ได้นะครับสองคือเลือกวัสดุที่หาได้ง่ายและมีในท้องถิ่นนะครับ ก็คือเป็นวัสดุพื้นบ้าน อะไรก็ตามที่มันเป็นแบบของท้องถิ่นว่าของพื้นบ้านเนี่ย ถ้ามันยังพอใช้การได้นะครับ สามารถเอามาประยุกต์กับการใช้แบบสมัยใหม่ได้ ก็นักเรียนก็นำมาใช้นะครับ มันจะเกิดประโยชน์มากที่สุดนะ มันจะเกิดประโยชน์มากที่สุดต่อไปนะครับ อันที่สามเลยคือสามเลือกวัสดุที่มีความปลอดภัยนะครับ วัสดุที่มีความปลอดภัยคือวัสดุที่มันไม่เป็นอันตรายต่อเราอะอย่างเช่นกระปุกออมสินนะถ้าเราเอาพวกเหล็กเหล็กมาอะไรแบบนี้ถ้าสมมุติเราเกิดอุบัติเหตุมา เราเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะครับ หัวโป๊กไปโดนกระปุกออมสินขึ้นมาครับ เรียบร้อยเป็นรอยฟกช้ำหรือรอยบาดแผลขึ้นมานะครับ หรือว่าเนี่ยพอกระปุกออมสินมันเป็นเหล็กเนี่ยเอากระปุกออมสินในปาหัวคนอื่นเขานะหัวโนไหมหัวโนหัวเจ็บหัวเจ็บหัวโนหัวปูดเลยเห็นไหม วัสดุมันก็ต้องมีระดับของมัน อุปกรณ์บางชิ้นก็ต้องมีระดับของวัสดุของมันนะครับ ก็กรุณาเลือกวัสดุให้เหมาะสมกับการใช้งานของตัวเองนะครับสี่นะครับเลือกวัสดุที่มีความแข็งแรงทนทานนะครับ ไม่ใช่แค่ความปลอดภัย แต่จะต้องมีความแข็งแรง ความแข็งแรงนี่คืออะไรครับ แข็งแรงในระดับที่ครูบอกแล้วครับว่าในระดับที่เราอยากจะทำนะครับ ถ้าสมมติครูอยากทำกระปุกออมสินพลาสติก ครูก็หาพลาสติกที่มันมีความยืดหยุ่นสูง ที่มันมีความคงทนนะครับ ไม่ใช่ว่าต้องทำพลาสติกแข็ง พลาสติกแข็งถามว่ามันดีไหมมันก็ดีนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่ามีอาการแบบมีการปาที่มันแรงแรงแรงๆขึ้น พลาสติกอันนั้นก็จะเกิดอาการแตกหักขึ้น แต่ถ้าครูเลือกพลาสติกที่มีความยืดหยุ่นสูงล่ะอ่าเวลาหล่นเวลาอะไรมันก็มีโอกาสที่มันจะแตกน้อยลงถูกไหมอ่าเห็นไหมมันต้องเลือกวัสดุที่มันให้เข้ากับสถานการณ์ให้เข้ากับอ่าสิ่งที่เราอยากจะทำเป็นต้นไปนะ เห็นไหมนี่คือการบูรณาการครับ เขาสานโดยเขาสานตะกร้าโดยการใช้พลาสติก อันนี้คุณเคยสานตอนประถมนะ ก็คือเอาพวกอะไรเขาเรียกเอาพวกกระดาษกระดาษแข็งอะไรไม่หรือว่าเอาพวกเศษอะไรพวกนี้สิเขาเรียกว่าเศษอะไรอะเศษพลาสติกแบบเอาพลาสติกมาตัดเป็นอ่าชิ้นยาวๆอะไรแบบนี้แล้วก็มาสานสานสานรวมกันรวมกันเนี่ย มันก็จะได้เป็นพวกตะกร้าน่ารักน่ารักแบบนี้หรือว่าเอาเอาถุงนมอ่าเอาถุงนมมามาเย็บต่อกันมาต่อกันต่อกันเนี่ยมันก็จะกลายเป็นถุงผ้าอีกรูปแบบหนึ่งคำถามทบทวนความรู้ครับ ในการเลือกวัสดุมาใช้ทำงานประดิษฐ์เนี่ยสิ่งใดที่เราจะนึกเป็นสิ่งสำคัญมากที่สุดนะครับ แน่นอนครับว่าเราต้องนึกถึงอะไร นี่เลย การเลือกใช้วัสดุให้เหมาะสมกับสิ่งที่เราจะทำนะครับ เลือกให้พอดี เลือกให้เหมาะสม เลือกให้ปลอดภัย และก็เลือกให้มีความมั่นคงง่ายไหมแค่นี้นะครับสี่เลือกนะครับ ก็ลองเรียนลองลองพิจารณากันดูนะว่าวัสดุต่างๆนี่มันมีความเหมาะสมหรือเปล่านะครับผมนะโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะส่วนในในส่วนของชิ้นงานวันนี้นะครับ ในส่วนของชิ้นงานวันนี้ อันนี้คือโจทย์นะครับว่าเศษวัสดุเหล่านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำหรือว่ากระดาษลังเนี่ยนักเรียนคิดว่านักเรียนสามารถ เอาไปประดิษฐ์อะไรได้บ้าง นักเรียนลองตอบคำถามครูมาครับ นักเรียนลองตอบคำถามครูมาครับว่ามันน่าจะตอบเป็นอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวครูจะส่งเป็น Google Form ให้นะครับ เพื่อความสะดวกของนักเรียนนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะอย่าลืมทำการบ้านแล้วก็อย่าลืมส่งใน Google Form นะครับผมนะเดี๋ยวจะส่งลิงก์ให้หลังจากที่คลิปวิดีโอนี้นะครับ ถูกส่งเรียบร้อยแล้วครับผมนะก็กลับนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผมเรียนอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะครับ ผมในส่วนของออนไลน์นะครับผมนะสวัสดีครับ